สวัสดีตอนเย็นครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำวันที่ 15 มีนาคม 2562 ราคาทองคำวันนี้แม้ว่าจะมีการขยับหรือดีดตัวขึ้นแต่อย่างไรก็ตามพอราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นยังคงมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาอาจยังคงต้องจับตาดูว่าพอราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นแรงขายทำกำไรจะสลับออกมาเพิ่มขึ้นหรือไม่ทั้งนี้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำยังถือว่าเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแม้ว่าช่วงสั้นราคาจะมีการฟื้นตัวขึ้นแต่ก็อาจจะยังคงต้องจับตาดูว่าราคาจะทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าหรือไม่ทั้งนี้ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,301.72 บวกขึ้นมาประมาณ 5.86 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขณะที่ระหว่างวันราคาขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,304.40 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,293.70 ทั้งนี้ในส่วนของตัวทองคำได้รับอิทธิพลจากประเด็นสงครามการค้าเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐมีการส่งสัญญาณแสดงความยินดีเกี่ยวกับแนวโน้มการเจรจาเบรกซิตในฝั่งอังกฤษที่มีท่าทีราบรื่นและตัวเขาเองคาดถึงการทำข้อตกลงครั้งใหญ่กับอังกฤษโดยเขาระบุว่าเขาอยากจะเห็นสถานการณ์ทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จและหากประสบความสำเร็จเราจะทำข้อตกลงการค้าครั้งใหญ่กับอังกฤษท่าทีหรือสถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางของสกุลเงินยูโรให้มีทิศทางแข็งค่าขึ้นจนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำนอกจากนี้ในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมจากความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกหลังจากนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงของจีนมีการระบุว่าจีนกำลังเผชิญกับแรงกดดันในช่วงขาลงเพิ่มเติมขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ มีการคงนโยบายการเงินและมีการประเมินถึงความเสี่ยงในต่างประเทศที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นซึ่งความเสี่ยงดังกล่าวจะกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอันเปราะบางของญี่ปุ่นด้วยเช่นกันในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำได้รับแรงหนุนจากธนาคารกลางแคนาดาชี้หนี้สินโลกที่เพิ่มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นส่งผลเสี่ยงต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจทั้งนี้รองผู้ว่าการอาวุโสของธนาคารกลางแคนาดาแสดงความวิตกกังวลต่อแนวโน้มการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและปัญหาหนี้สินโลกที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยงต่อการขยายตัวและปัญหาทางด้านโครงสร้างของเศรษฐกิจที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทั้งนี้มีการประเมินว่าหนี้สินทั้งหมดอยู่ประมาณ 240 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเพิ่มขึ้นกว่า 100 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงก่อนวิกฤตการณ์การเงินเล็กน้อยสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังคงเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตและสร้างความเปราะบางต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ นอกจากนี้เองในส่วนของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้รับปัจจัยหนุนเพิ่มเติมจากสถานการณ์การก่อการร้ายซึ่งมีการกราดยิงและส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 40 ราย นายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์มีการแถลงข่าวการกราดยิงซึ่งเป็นการก่อการร้ายโดยมีการวางแผนการไว้อย่างรอบคอบสถานการณ์ดังกล่าวหรือเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่มัสยิด2แห่งในเมืองไครซิสประเทศนิวซีแลนด์ในวันนี้เหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นกว่า 40 รายและมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีก 20 รายตำรวจสามารถถอดชนวนอุปกรณ์ที่ติดระเบิด 2 ลูกในรถยนต์ได้แต่อย่างไรแล้วก็ตามมีการจับกุมผู้ก่อการร้าย 4 รายโดย 3 ใน 4 รายเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายขณะที่ยังไม่มีการระบุเหตุผลสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สร้างความตื่นตระหนกและกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงบวกต่อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างไรก็ตามทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยยังคงถูกกดดันจากสถานการณ์เศรษฐกิจในฝั่งจีนที่มีแนวโน้มชะลอตัวลงจนรัฐบาลจีนต้องมีการออกประกาศเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งการออกประกาศหรือแนวโน้มการอัดฉีดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าสู่ระบบของจีนยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับไปกระตุ้นหรือหนุนในส่วนของการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตลาดหุ้นในฝั่งจีนให้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของตลาดจีนมีการดีดตัวขึ้นตอบรับประเด็นที่นายหลี่เค่อเฉียงนายกรัฐมนตรีของจีนมีการส่งสัญญาณออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและแนวโน้มที่จีนเองจะยืนยันเกี่ยวกับการรักษาเสถียรภาพทางด้านเศรษฐกิจของประเทศทางนี้ทางการจีนจะใช้มาตรการเพื่อกระตุ้นตลาดภายในประเทศซึ่งประกอบไปด้วยประชาชนกว่า 1,000 ล้านครัวเรือนอย่างไรแล้วก็ตามนายหลี่ปฏิเสธแนวความคิดเกี่ยวกับการนำมาตรการมาใช้เช่นมาตรการผ่อนคลายทางการเงินเชิงปริมาณหรือ QE อย่างไรก็ตามปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวพุ่ง 31.06 จุดหรือว่า 1.04% ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน YLG ให้แนวรับระดับ 1,292 1,284 และ 1,276 ในส่วนของแนวต้านขยับขึ้นมาที่แนวต้านสำคัญระดับ 1,312 ต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ 1,311 และ 1,333 อย่างไรแล้วก็ตามในระยะสั้นยังคงประเมินว่าราคาน่าจะมีลักษณะของการแกว่งตัวในรูปของไซด์เวย์หรือออกด้านข้างหากราคายืนเหนือโซน 1,303 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อย่างแข็งแกร่งโอกาสที่ราคาจะค่อยๆขยับขึ้นทดสอบในส่วนของแนวต้านสำคัญระดับ 1,312 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ยังคงมีอยู่แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามาสนับสนุนหรือด้านราคาผ่านในส่วนของโซนดังกล่าวอาจเกิดแรงขายให้เกิดการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงทั้งนี้ประเมินแนวรับในระดับ 1,294 ถึง 292 อาจขายที่แนวต้านและรอซื้อคืนเมื่อราคามีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลง อย่างไรแล้วก็ตามการแกว่งตัวในรูปแบบของไซด์เวย์อาจจะทำให้ราคามีลักษณะของการแกว่งวนอยู่ในกรอบ ดังนั้นนักลงทุนควรเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากกรอบโดยเข้าซื้อที่กรอบด้านล่าง และขายทยอยขายทำกำไรเมื่อราคาดีดตัวหรือแกว่งตัวขึ้น ทดสอบในส่วนของกรอบด้านบน